ผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็วันนี้เดี๋ยวเราไปซื้อหุ้น อ่า SC Asset Corporation นะผมเนาะเป็นอสังหาริมทรัพย์ของตระกูลชินวัตรนะฮะน้องๆโอเค นี่ฮะราคาหุ้นล่าสุดวันนี้ครับผมเนาะ สองจุดห้าหก บาทนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับผมเนาะ ตอนนี้ บ่ายสองสี่สิบสี่นะผมอันนี้ตามเวลาท้องถิ่นเกาหลีใต้นะฮะ อ่ามาดูงบการเงินนะผมเนาะขอแบบ หุ้นที่แบบไม่ต้องเหวี่ยงมากนะผมเนาะอันนี้ผม แบบเนี่ยประมาณเนี้ย รายได้ประมาณเนี้ยผมเนาะไม่ต้อง เวอร์เวอร์วันขนาดนั้นนะผมเนาะบาง บางบริษัทนี้เวอร์วันมากเลยนะผมเนาะ เนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพันล้านสองหมื่นล้านอะไรแบบเติบโตช้าๆเติบโตเรื่อยๆแบบเนี้ยบริษัทนี้ปีนี้สองหมื่นล้านปีที่แล้วหกหมื่นเจ็ดหมื่นอะไรแบบสามหมื่นล้านอะไรแบบนี้แล้วก็แบบขาดทุนนะอันนี้ก็ขาดทุนนะผมเนาะ ขาดทุนแต่ยังจ่ายปันผลได้นะเดี๋ยวมาดูจ่ายปันผลกันก่อนนะฮะนี่ฮะประมาณเนี้ยหก ห้าสี่เจ็ดประมาณนี้ผมเนาะไม่เหวี่ยงมากบางบริษัทนี้อันนี้หนึ่ง ปีนี้ห้าปีนี้สามปีนี้สองแบบนี้โอ้โหอันนี้คือ แล้วปีถัดไปติดลบแบบนี้อันนี้ตายนะผมน้องๆ <laughs> ต้องไปดูดีๆนะผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูผู้ถือหุ้นกันก่อนนะผมเนาะ ก็จะเป็นไปไม่ได้ครับผมเนาะนอกจากจะเป็น คนที่อ่า เป็นนายก คนที่สามสิบเอ็ดของเราล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผมเนาะนี่ฮะนั้นสาวนี่ครับผม ว้า เยอะเลยโอเค ข้อมูลหลักทรัพย์ครับผม ซึ่งมันมีหลายบริษัทนะของอ่าตระกูลชินวัตรที่เขามาอะไรนะ เปิดนะผมเนาะนี่ฮะ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปดู ที่แอป Dime นะผมเนาะราคาล่าสุด สองจุดห้าหก นะฮะราคา real time นะผมเนาะ นี่ครับผม โอเค มาดูจ่ายปันผลนะผมเนาะเดี๋ยวจะจ่ายวันจ่ายปันผลครั้งถัดไปวันที่เก้า กันยาที่จะถึงนี้นะฮะอ่ะ รอบนี้เราจัดไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหุ้นนะผมเนาะตอนนี้เงินในบัญชีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ สองร้อยหุ้นไหวไหม สองร้อยหุ้นได้โอ้ สามพันห้าร้อยห้าร้อยหุ้น หนึ่งพันหุ้น ก็จะหมด สองพันห้าร้อย บาทนะผมเนาะ ว้าว เดี๋ยวเราดูดูก่อนวันนี้ ห้าวันห้าปีที่ผ่านมา สองจุดห้าหก น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วมั้งโอ้ยสี่บาทก็เคยขึ้นมาแล้วนะฮะหนึ่งบาท แสดงว่าเราต้องเก็บไว้ก่อนนะฮะ โอเค ราคา สักหนึ่งพันหุ้นนะผมเนาะ สองพันห้าร้อย บาทนะผมเนาะ ค่าธรรมเนียมด้วย วันนี้ไม่ใช่วันที่ ยี่สิบแปด ไม่ได้เทรดฟรีนะฮะ อ่ะ โอเค ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นกันไหมครับผมเนาะ เดี๋ยวเราตั้งคำสั่งแล้วก็สั่งซื้อไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้รอเวลานะผมเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าหุ้นตัวนี้จะมีคนเล่นกันหรือเปล่า โอ้ ซื้อเสร็จแล้วนะฮะน้องๆ โอ้ มีคนเล่นอยู่นะ คือนี่ฮะ จับคู่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแบบเรียบร้อยหมดแล้ว อ่ะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสินทรัพย์นะผมเนาะ นี่หุ้นไทยสามหุ้นนะผมเนาะ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นี่ฮะ ว้าว นี่ฮะ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว SC นะผมเนาะ อ๋อ แสดงทั้งหมดนะผมนะ หนึ่งพันหุ้นนะผมเนาะ ราคาต่อที่ได้มา โอ้โห พี่น้องฮะ นี่ฮะ เสียดายตัวนี้มากเลยบ้านปูว่าผมเนาะ ตอนนี้บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะ นี่ฮะ ซื้อแค่ร้อย ร้อยหุ้นเองครับที่เรา อือหือ แบบนี้แหละครับผมเนาะ สไตล์นักลงทุนก็แบบ ถ้ารู้อย่างนี้ โอ้ น่าจะซื้อ ลงปุ๊บ ถ้ารู้อย่างนี้ โอ้ ไม่น่าจะซื้อเยอะเลยอะไรแบบนี้นะผมเนาะ <laughs> แต่ละคนนะครับผมเนาะ หุ้นไทยผมก็ไม่ได้เอาเยอะนะผมเนาะ หลักๆก็ เอ โอ ที นะผมเนาะ การท่องเที่ยวนะผม ท่าอากาศยานนะฮะ นี่ก็หุ้นเสริมนะผมเนาะ แสนสิริก็ขายไปแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนนายกก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สรรหา <laughs> โอเค จะประมาณนี้นะผมเนาะ นี่ซื้อปุ๊บติดลบปั๊บเลย ติดลบ ยี่สิบ บาทแล้วนะผมเนาะ <laughs> เด่นแล้ว ตอนนี้เด่นแล้ว ติดลบค่าธรรมเนียมนะฮะ โอเค จะประมาณนี้ผมเนาะ ตอนนี้หุ้นไทยก็ เก้าพัน สหรัฐก็ เจ็ดพัน นะผมเนาะ กองทุน กองทุนรวมอีก ห้าร้อย พอร์ตตรงนี้ก็มี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ น้องๆ แอปดามนะผมเนาะ โอเค ประมาณนี้นะผมเนาะ แล้วกันใหม่ในคลิปหน้าผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ